ชาวราศีสิงห์ทุกท่านในช่วงของเดือนมีนาไปหาเดือนเมษายนก่อนที่จะถึงสงกรานต์นี้ เราก็มาดูดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์กันก่อนว่า เป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของการงานการเงินสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ 16 ของเดือนสิงหาคมไปจนถึงวันที่ 16 ของเดือนกันยายนนี้ท่านก็เข้ามาตรวจดูดวงชะตาของท่านได้ว่าเป็นอย่างไรภายในช่วงของเดือน มีนาเมษานี้นั้นแต่สำหรับท่านใดที่ไม่รู้ไม่ทราบวันเดือนปีเกิดท่านก็สามารถเข้ามารับฟังราศีของท่านได้นั่นก็คือราศีสิงห์ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั้นจะทำให้ดวงชะตาของท่านมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องด้วยท่านจะมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีมีนภายในช่วงของวันที่ 14 มีนาคมนี้จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายหรือว่ามีการ ที่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ ในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ ในด้านของบริษัทหรือว่างานห้างร้านต่างๆในช่วงนี้อาจจะมีการโยกย้าย หรืออาจจะมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งกันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นในท่านตั้งอกตั้งใจทำงานให้ดีอาจจะมีงานที่เปลี่ยนเข้ามาหาท่านงานที่ท่านทำนั้นอาจจะเป็นงาน ที่เรียกว่าท้าทายบางสิ่งบางอย่างนั้นคนอื่นทำไม่ได้ แต่ท่านก็สามารถทำได้เพราะว่าท่านมีพรสวรรค์เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานบางคนนั้นอาจจะต้องไปทำงานนอกสถานที่บางคนก็จะต้องไป งานโน้นบ้างงานนี้บ้างบางทีก็จะต้องออกเดินทางบ่อยครั้ง ในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านจะไม่แน่นอนบางทีบางครั้งก็ไปอยู่ตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างบางสิ่งบางอย่างก็ อาจจะ มีการโยกย้ายได้ในช่วงของวันที่ 14 ที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนชาวราศีสิงห์นั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปได้หลายสิ่งหลายอย่างบางคนก็ได้งานใหม่ๆหรือว่าเปลี่ยนงานใหม่บางคนที่ไม่อยากทำงานเก่าก็จะได้งานใหม่ทำในช่วงนี้ถือว่าการเปลี่ยนงานนั้นก็เป็นการที่เรียกว่าธรรมดาของท่านอยู่แล้วท่านเบื่องานบางทีท่านก็ไม่อยากทำซ้ำเจ จำเจหรือว่าอาจจะไม่อยากทำ อาจจะไปทำงานที่ใหม่ๆหรือว่างานที่ท้าทายก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีประสบการณ์ที่เรียกว่าดียอดเยี่ยมท่านจะไปติดต่ออะไรในช่วงนี้ก็ย่อมมีผลดีกับตัวของท่านไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าจะเป็นการเงินในช่วงนี้ท่านก็สามารถทำได้สังนั้นในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสาร เกี่ยวกับในเรื่องการงานการเงินท่านก็สามารถทำได้ในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่รอบคอบทำอะไรก็มีเหตุมีผลอาจจะทำให้แล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆตามมาในเรื่องของการเงินในช่วงนี้จะมีผลดีกับตัวของท่านอย่างมากมายการงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับส่วนรวมอันนี้ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน จึงทำให้งานของท่านนั้นได้ดำเนินไปได้ด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ เรามาดูซิว่า <coughs> การเงินของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงนี้ชาวราศี สิงห์นั้นท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไร ทำอะไรก็จะได้ดั่งใจที่ท่านต้องการท่านอยากได้บ้านได้รถหรือว่าได้โทรศัพท์มือถือในช่วงนี้ท่านก็สามารถทำได้ท่านเป็นคนที่มีเงินมีทองอยู่แล้วจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงิน ท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี <coughs> เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นที่ท่านได้มาก็มาจากน้ำพักน้ำแรงและที่ท่านได้ทำเขาไว้ในเมื่อครั้งก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นท่านเคยไปลงทุนอะไรกับใครไว้ ก็จะมีผลกำไรตามมาในช่วงนี้จะทำให้ตัวท่านนั้นมีความสุขมีความ โดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองแต่ก็ต้องระวังไว้ว่าอย่าให้ใครขอหยิบขอยืมจะเป็นการดีถ้ามีคนมาขอหยิบขอยืมในช่วงนี้ท่าน ปฏิเสธไปก่อนเพราะว่าในเรื่องของการเงินการทองถ้าหากว่าท่านให้ใคร ขอหยิบขอยืมไปในช่วงนี้ท่านจะไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้หรือไม่ก็ปฏิเสธเขาไปก่อนว่าเราไม่มีเงินมีทอง ต้องบอกเขาไปแบบนั้นเรียกว่าเราจะต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลมถ้าหากว่าเราให้เขาไปแล้วเราอาจจะไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นในเรื่องของเงินเงินทองทองนี่เป็นของ บาดใจและจะทำอะไรก็ต้องให้คิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 16 เดือนมีนาคมนี้นั้น ก็จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีกุมอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน นั่นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกันนั่นแหละในเรื่องของการงาน ในช่วงนี้จะมีงานทำที่ดีท่านจะมีงานที่โดดเด่นและมั่นคงยั่งยืนถาวร โดยที่ท่านนั้นจะทำไปได้ด้วยดี งานที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จและมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงอีกต่างหากในเรื่องของการงานในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น จะมีคนให้การสนับสนุนรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนท่านในเรื่องของการทำงาน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการหรือว่าทำงานอย่างอื่นอันนี้ก็จะมีเงินที่ดีเข้ามาหาท่านท่านจะมีเจ้านายรักและให้กำลังใจท่านบางคนได้เลื่อนตำแหน่งได้ดิบได้ดีไปมีเงินมีทองเพิ่มขึ้นไปอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกัน ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือนมีนานั่นก็คือในช่วงของวันที่ 28 อันนี้จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์ซึ่งเป็นราศีของเรา ในช่วงนี้ท่านต้องระวังไว้บ้างเพราะว่าดาวพระเกตนี้อาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีความกระทบกระเทือนเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะต้องทำงานที่เรียกว่าเหนื่อยลำบากและบางทีก็ ยากแค้นทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอการงานในช่วงนี้อาจจะมีการสะดุดอยู่บ้างทำแล้วก็จะไม่ได้ดีบางทีบางครั้งนั้นถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวม รวมกันหลายคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความคิดเห็นนั้น จะไม่ตรงกันจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีการกระทบกระเทือนได้เพราะว่าราศีสิงห์นั้น มีราศีสิงห์เข้ามาอยู่ ในช่วงนี้หรือว่ามีดาวพระเกตเข้ามาอยู่ในราศีของเราจึงทำให้เรานั้นต้องมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นแต่สิ่งดีๆก็มีเข้ามาหาท่านอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของปลายเดือน มีนาติดต่อกับเดือนเมษานั้นที่มีดาวพระเกตเข้ามาจุนเจืออยู่ในราศีสิงห์นี้จะทำให้ตัวของเรานั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภอันนี้เราจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยง โชคเสี่ยงลาภก็ลองดูได้ในช่วงนี้จะมีเข้ามาท่านบางท่านนั้น อาจได้ดิบได้ดีได้จับเงินหมื่นเงินแสนหรือเงินก้อนโตก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ ซึ่งมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์ตอนช่วงของปลายเดือนเมษายนนี้ดวงของชาวราศีสิงห์จะมีความโดดเด่น หยิบจับอะไรในช่วงนั้นจะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีสิงห์จะไปดีในช่วงของสงกรานต์แล้วในช่วงสงกรานต์แล้วนั้นท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านตัดสินใจได้เลยการลงทุนอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนั้นจะมีความสำเร็จอย่างมากๆจะลงทุนการค้าขายหรือว่าทำการเกษตรกร อะไรก็แล้วแต่ในช่วงนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของปลายเดือนกุมภามีนาเมษานี่นั้นก็สรุปโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าท่านยังอยู่ในจุดยืนที่ดีการงานก็มีทำอยู่ตลอดเป็นงานที่ยั่งยืนและเป็นงานที่ดีสำหรับท่านการเงินการทองก็มีหมุนเวียน บางทีบางครั้งก็มีบ้างบางทีบางครั้งก็ไม่พอใช้ก็เรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านแต่ส่วนรวมแล้วถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีเงินจะมีหมุนเข้ามาหาท่านรายรับจะมากกว่ารายจ่ายในช่วงของปลายเดือนเมษายนอันนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะพบกับความสำเร็จความสุขเจริญก้าวหน้าต่อไป ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันให้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคน ไม่ว่าท่านหยิบจับทำอะไรมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี